สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับ ดวงชะตาเดือนมกราคม 2566 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามกันมาจนเข้าสู่ปี 2566 นี้นะครับ ดวงชะตาในเดือนแรกประจำปีจะเป็นอย่างไร คลิปภาพรวมของทั้งปีได้ทำไว้ให้แล้วนะครับ ดูไปจนจบคลิปเดี๋ยวจะได้ดูคลิปประจำปีต่อกันไปเลยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ขาวละออไว้ด้วย เลือกคุณภาพเลือกขาวละออบรรเทาอาการเจ็บคอใช้ยาแคปซูลสารสกัดฟ้าทะลายโจรเครื่องหมายการค้าขาวละออหาซื้อได้ครับ add ไลน์ขาวละออ Facebook ขาวละออเภสัช Shopee Lazada Mall นะครับ หรือซื้อสินค้าได้ที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะบอกซื้อฟ้าทลายโจรถ้าเขาถามว่ายี่ห้ออะไรก็ตอบไปว่าขาวละออนะครับแล้วก็ร้านตำรับไทยนะตามซูเปอร์สโตร์ต่างๆนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามใครที่เข้ามาใหม่ฝากใส่กระดิ่งให้ด้วยแจ้งเตือนนะครับและถ้าถูกใจคำทำนายกด Super Thanks ขอบคุณเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้นะครับชาวลัคนาราศีมีนอ่ะ ดาวย้ายเดือนมกราคม 2566 ดาวพระศุกร์ครับโคจรเข้าสู่ราศีมังกร 1 มกราคมวันปีใหม่เลยเป็นการย้ายแบบเสิร์ชคือการเดินเข้าแบบรวดเร็วว่องไวนะครับถัดมากลางเดือนครับดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีมังกรเช่นเดียวกัน 15 มกราคมนะครับ ศุกร์ ยกเข้าสู่ราศีกุมเอาแล้ว ย้ายวันที่ 1 มกรานะครับ25 มาอีกหนึ่งราศีดาวศุกร์เขาเสิร์ชไงเดินอย่างรวดเร็วและว่องไวอยู่ไม่ถึงเดือนนะครับ24 วันยกเข้าสู่ราศีกุมภพวินาศนะครับ ดาวพระเกตุก็เช่นเดียวกันครับยกเข้าสู่ราศีตุล25 มกราคมวันเดียวกันเลยนะครับจะเป็นอย่างไรอ่ะติดตามชมกันได้ เริ่มด้วยชาวลัคนาราศีมีนนั้นดาวพฤหัสก็เป็นดาวประจำตัวแล้วก็ไม่ต้องไปไหนครับอยู่กับตัวเองดาวพฤหัสนั้นเป็นเกษตราธิบดี ทับลัคนาของท่านอยู่ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีคุณงามความดีก็ถือว่าสูงสุด ดาวพฤหัสเป็นเกษตรแถมยังมีลูกศรหมายความว่าเขาเดินหน้า นะครับแล้วไม่ได้เดินหน้าธรรมดา เดินหน้าในราชาฤกษ์ <laughs> นี่นะราชาฤกษ์เขาเรียกว่าเป็นฤกษ์ของพระราชาเป็นฤกษ์แห่งความดีงามฤกษ์มงคลยิ่งใหญ่ จัดอยู่ในประเภทบูรณะฤกษ์นะครับฤกษ์เต็มนะสวยงามดาวพฤหัสนั้นนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวของท่านแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงานซะด้วย ตัวเองก็เดินหน้าการงานก็เดินไปนี่ทุกอย่างกำลังโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีมีนต้นปีมาเดือนแรกก็เรียกว่าดูดีและชัดเจนขนาดนี้นะครับอ่ะเรามาว่ากันนะครับ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวดาวเจ้าเรือนการงานเดินหน้าเต็มกำลังและอยู่ในราชาฤกษ์ถือว่าชัดเจนนะครับทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จนะดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวพระเสาร์เป็นเกษตรเช่นเดียวกันโชคลาภยังมั่นคงและยิ่งใหญ่ดาวพระเสาร์นั้นก็ยังเดินหน้าเต็มกำลังเช่นเดียวกันตัวเองก็มั่นคง โชคลาภก็มั่นคงการงานก็ยังมั่นคงโอ้โหชัดเจนและดูดีมากเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวอังคารดาวการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะอยู่ที่ราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นราชาโชคโฉลกเฉลานี่ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคนะก็การเงินก็ยังเดินดีเห็นไหม พื้นฐานดาว ตัวตนดีการงานดีโชคลาภดีดาวการเงินก็มาส่งผลดีเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เรามาดูครับดาวที่ย้ายก็จะมีดาวศุกร์ถูกไหม ดาวศุกร์อ่ะ ก่อนจะไปที่ราศีกุมนะ ดาวศุกร์นั้น1 มกรา เขายังอยู่ที่ราศีมังกร ดาวพระเกตก็ยังมาอยู่ที่ราศีพิจิกอยู่นะครับ ดาวศุกร์ เข้าสู่ราศีมังกร ภพลาภะ เห็นไหม ดาวศุกร์นั้นเป็นดาวสหัชชะชื่อเสียง สหัชชะลาภะก็แปลว่าได้ลาภเป็นชื่อเสียง ได้ลาภจากการเดินทางได้ลาภจากเพื่อนฝูงสังคม รวมทั้งได้รับการยอมรับลาภะนอกจากจะเป็นเขาเรียกว่าโชคลาภสิ่งที่ได้มาแล้วยังหมายถึงความสำเร็จด้วย มีชื่อเสียงมีความสำเร็จ เพื่อนฝูงสังคมให้การยอมรับ นะชาวลัคนาราศีมีนก็ดูดีเลยทีเดียวนะดาวศุกร์นะครับ ถัดมา กลางเดือนดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริถูกไหม อริลาภะ <laughs> อริเนี่ยอุปสรรคปัญหา ลาภะความสำเร็จ หมายความว่ายังไงหมายความว่าแน่นอนสิ่งต่างๆที่ผ่านมาที่เป็นอุปสรรคที่เป็นปัญหา มันจะเริ่มลงตัวมันจะเริ่มควบคุมได้จัดการได้แล้วแปลผลให้เป็นความสำเร็จที่งดงาม นะดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยนะถึงแม้จะเป็นดาวเจ้าเรือนอริก็จริง แต่ดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวธาตุไฟอยู่คู่กับดาวเสาร์นั้นไซก็เป็นดาวธาตุไฟด้วยกัน เสาร์เนี่ยเป็นลาภะของท่าน ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยสัญลักษณ์ของดาวเสาร์เนี่ยมันคือความเชื่องช้าคือความอืดอาด ถึงแม้ว่าตอนนี้กำลังจะเดินหน้า แต่เสาร์ก็เป็นไฟที่ครุกรุ่น ไฟเหมือนกับหินไฟอ่ะหินเหล็กไฟอ่ะเข้าใจไหมมันไม่มีประกายไฟลุกโชติช่วง นะแต่มีความร้อนพลังงานละอุอยู่ข้างใน แต่พอได้พระอาทิตย์ดาวอาทิตย์เจ้าแห่งพลังงานสูงสุดโคจรเข้ามาประทับกันเท่านั้นแหละ ไอหินเหล็กไฟก้อนนี้มันมีพลังเพิ่มขึ้นมาด้วยกำลังของคู่ธาตุไฟครับ ฉะนั้นสิ่งที่ว่าเป็นอริหรืออุปสรรคที่ท่านฝ่าฟันต่อสู้ให้จนผ่านพ้นจนถึงสิ้นปีที่ผ่านมาเข้าสู่เดือนแรกของปีใหม่นั้น จะ มอบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ให้ท่านเช่นเดียวกัน ที่อดทน ที่เหนื่อยยากที่ต่อสู้ที่มีปัญหา สำเร็จ อันนี้คือคุณของคู่ธาตุที่มาส่งเสริมเพราะดาวอาทิตย์จะเก่งแค่ไหนจะเป็นดาวเจ้าเรือนอริจะมายังไงยังไง ซะเขาก็ต้องยอมดาวเสาร์เพราะดาวเสาร์เขาเป็นเจ้าบ้านเขาเป็นเจ้าของบ้าน และดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ก็เป็นดาวที่ดี มาเจอกันเป็นคู่ธาตุไฟส่งเสริมให้ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนั้น มีกำลังนอกจากเดินหน้าแล้วยังมีพลัง คราวนี้โชคลาภ มันจะเริ่มคล่องและว่องไวขึ้นนี่นะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะก็ โอเคเลยแหละสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะดูดีเลยนะแต่ว่าเรื่องของ นิดหนึ่งนะที่บอกชื่อเสียงสังคมที่เข้ามาดีเนี่ยนะ ดีครับ นะแต่มันก็ต้องมีก็เรียกว่าติดติดขัดขัดปัญหาเล็กน้อยเนื่องจากดาวศุกร์กับดาวเสาร์เขาเป็นคู่ศัตรูกัน นะแต่มีเขาเรียกว่า ธรรมดาครับมีสรรเสริญก็ต้องมีนินทาแต่เราอย่าไปใส่ใจ เรามองผลลัพธ์ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเรา นะครับก้าวหน้าไปสู่ความดีงามชาวลัคนาราศีมีนน่ะนินทาก็นินทาไปเถอะ เพราะตัวท่านคือดาวพฤหัส ตัวท่านคือดาวแห่งคุณธรรม ตัวท่านคือดาวแห่งปัญญา นะ ราศีของท่านก็ราศีธาตุน้ำสงบนิ่งเยือกเย็น ถึงแม้ว่าจะมีคำติฉินนินทาหรือมีอะไรสักนิดสักหน่อยเข้ามาในชีวิต ที่เราประสบผลสำเร็จอ่ะมันต้องมี เราประสบผลสำเร็จมันมีคนสรรเสริญ ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบ มันก็ต้องมีคนที่ขัดหูขัดตา <laughs> แหมพูดแบบใส่อารมณ์ด้วยนะมันต้องขัดหูขัดตานี่ชาวลัคนาราศีมีนก็จะไปกลัวอะไร นะจะไปกลัวอะไรนะตัวเรานั้นไซคือดาวพฤหัสดาวแห่งคุณธรรม ก็แผ่เมตตาไปมีปัญหาอะไรก็อย่าไปรับรู้นะเพราะทุกอย่างที่เข้ามามันจะเป็นผลบวก แต่มันจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆเราก็อย่าไปใส่ใจ ใช่ไหมเหมือนกระดาษขาวทั้งแผ่นเนี่ยมีจุด ปากกาแต้มไปนิดเดียว นะถ้าเราไปใส่ใจเนี่ยไอ้กระดาษขาวนั้นเราก็กลายเป็นตำหนิแหละใช่ไหมมันจุดนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้มากนะครับถือว่าดวงชะตายังโอเคอยู่ อ่ะทีนี้พอมาวันที่25วันที่25นี่ดาวศุกร์มาละเข้าเรือนวินาศ ก็ต้องว่าไปตามดวงดาวนะมันเข้าเรือนวินาศเข้าเรือนอะไรก็ต้องว่ากันไป ดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนวินาศ เป็นยังไง1ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีกุมมีตำแหน่งครับ อุจจวิราช เป็นราชาโชค เห็นไหมเป็นราชาโชค และทีเนี้ย เขาเข้าบ้านวินาศเข้าเรือนวินาศ มันไม่ได้จบแค่นี้ครับมันต้องดูที่ว่าดาวเจ้าเรือนวินาศมันเป็นยังไงดาวเจ้าเรือนวินาศคือดาวพระราหู ดาวพระราหูและราหูอยู่ตอนไหนอยู่ที่ภพการเงินครับ <laughs> นี่ วินาศก็วินาศไปวินาศแล้วไปการเงิน วินาศแล้วไปการเงินแล้วการเงินเป็นยังไงต่อต้องถามต่อใช่ไหม วินาศไปการเงินพอไปการเงินแล้วเป็นไง ดาวเจ้าเรือนการเงินราศีเมษก็คือดาวพระอังคารพระอังคารเป็นไง ราชาโชค อ้าวไม่จบอีก แล้วมันไปต่อที่ไหนอะดาวเจ้าเรือนราศีพฤษภคือดาวอะไรดาวศุกร์อ้าว ศุกร์อยู่ในเรือนราหูราหูอยู่ในเรือนอังคารอังคารไปอยู่ในเรือนศุกร์แบบนี้เขาเรียกว่าปาริวัตเกษตร ปริวัติเปลี่ยนแปลงพัฒนา นะเกษตรก็คือพูดง่ายๆว่าดาวสามดวงเนี่ยดาวศุกร์เป็นอุจจวิราชอังคารเป็นราชาโชคโอ้โห อุจจวิราชราชาโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง เห็นไหมมีราหูเป็นตัวกลาง เห็นไหมฉะนั้นดาวสามดวงนี้พอเขาปริวัติเกษตรกันปั๊บ เท่ากับสามดวงนี้ก็เป็นเกษตรทั้งหมด โดยให้ตำแหน่งก็เรียกว่าเป็นอนุเกษตร นะครับ ครูบาอาจารย์เก่าๆเขาเรียกเกษตรน้อย นะ แต่ไม่น้อยหรอก ขึ้นชื่อว่ามันเป็นเกษตรแล้วมันดีมันมีความมั่นคงฉะนั้นดาวสามดวงนี้ก็มีความมั่นคง และอยู่ในภพที่ดีถึงสองดวงนั่นก็คือกระดุมพระการเงิน สหัชชะชื่อเสียงสังคมการเดินทางฉะนั้นมีจุดเดียวก็คือวินาศ2 รวม 1นะและพอมันปริวัติเกษตรปุ๊บมันจะดึงไอ้ที่เสียๆเนี่ยให้ดีขึ้น สวยงาม ชัดเจน นะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะแล้วก็อย่างที่บอกครับดาวจะเป็นก็ตามดาวที่คุณต้องใส่ใจและมีความสำคัญที่สุดคือดาวพฤหัส มันจะมีเรื่องจุกจิกจวนใจยังไงก็ตามครับแต่ดาวพฤหัสของท่านนั้นเดินหน้า และดาวพฤหัสเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เมื่อเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ก็เหมือนกับ ระดับผู้ยิ่งใหญ่ นะและดาวศุกร์เองภพวินาศก็จริงแต่ตัวเขาก็เป็นดาวศุภเคราะห์เช่นเดียวกัน ถูกไหมเขาก็เป็นดาวศุภเคราะห์ฉะนั้นแหมดาวพวกเดียวกันก็เรียกว่าดาวศุกร์ไม่ได้อยู่ในมุมที่ทำร้ายเพียงแต่อยู่ในมุมอับไม่ได้ช่วยเหลืออะไรแต่มีฤทธิ์มีเดชได้เพราะได้ ปริวัติเกษตรเขาดึงให้ดาวศุกร์เนี่ยให้คุณครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวสำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่ผ่านมาก็ชัดเจน เรื่องตัวตนเรื่องการงาน เรื่องโชคลาภ3อย่างนี้มันดีปึก ฉะนั้นตรงจุดนี้ดาวศุกร์ตกภพวินาศมันนิดน้อยมาก นะมันนิดจนแบบที่ว่าจะไม่สามารถที่จะ มาบอกว่าโอ้โหต้องระวังนู่นระวังไม่ต้องเลย นะครับเพราะว่าเขาดึงให้เป็นปริวัติเกษตรกันไปแล้ว นะฉะนั้นมีความมั่นคงกลายเป็นว่าไอ้ดาวศุกร์เนี่ยเข้ามาเนี่ย เป็นการส่งเสริมหนุนหลังเป็นแบ็คให้ด้วยซ้ำนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วก็จะนำมาสู่การเงินไงเพราะดาวเจ้าเรือนราศีกุมเนี่ยก็คือดาวราหูเขามาอยู่ในเรือนการเงิน และดาวการเงินของท่านก็เป็นอุดมเกณฑ์อยู่โอ้โหเป็นราชาโชคสวยงามนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตาเลยนะครับ อ่ะดาวเกต เข้าภพมรณะ ฝันแม่น ลางสังหรณ์ดี นะครับบางครั้งอาจจะมีการเรียกว่าฝันถึง หรือนึกถึงมีลางสังหรณ์ถึง บรรพบุรุษหรือบุคคลที่ท่านรักที่จากไปหรืออะไรก็แล้วแต่ เนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้ก็ เน้น นะทำบุญตักบาตรอุทิศแผ่ส่วนกุศล นะจะเป็นการดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนและดีไม่ดีกลับมาเป็นโชคลาภให้ได้ด้วย นะครับก็ถือว่า โอเคงี้ดาวเกตเข้าภพมรณะก็อย่างที่บอกอะนะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญตักบาตรทำจิตใจให้สงบนิ่งคิดแต่สิ่งดีๆไว้นะฝันเราจะได้ฝันดีนะลางสังหรณ์ที่มีก็จะได้เป็นเรื่องที่เป็นมงคล นะครับนะสวดมนต์ไหว้พระทำจิตใจให้สงบสบายก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเพราะว่าดาวเกตนั้นเป็นดาวจิตวิญญาณดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เทวดาก็ศักดิ์สิทธิ์ ผีมันก็ศักดิ์สิทธิ์นะจริงๆผีเทวดาเนี่ยคือสิ่งเดียวกันนะอยู่ที่เราให้คุณค่าว่าถ้ามาดีก็เป็นเทวดาถูกไหม แต่ถ้ามาไม่ดีก็เราก็เรียกว่าผีปีศาจก็ว่ากันไป นะครับแต่เนี่ยเข้าภพมรณะมันก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของ สิ่งที่ผ่านไปแล้วเรื่องของการเรียกว่านอนหลับ นะบางการนอนหลับการอยู่ในอีกโลกหนึ่งเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับก็เป็นเรื่องของลางสังหรณ์เซนส์และที่สำคัญดาวพระเกตเนี่ยนะ เขาตรีโกณถึงดาวศุกร์ ตรีโกณถึงพระจันทร์พระจันทร์นี่คือชีวิตจิตใจ ฉะนั้น เขาเรียกว่ามันมีลางสังหรณ์ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนอ่ะประมาณนี้นะครับภาพรวมตัวตนการงานโชคลาภ 100% บอกได้เลยว่า 100% นะมีเรื่อง ชื่อเสียงก็ดีแต่ก็จะมีมาพร้อมกับ ความอิจฉาความนินทาเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยไปนะครับ พอมาปลายเดือนน่ะดาวศุกร์ที่วันเข้าภพวินาศนั้น อาจารย์ก็ได้บอกแล้วว่าไม่ต้องตกใจไม่ได้มีอะไรเสียหายวุ่นวายเลย กลับกลายดีด้วยซ้ำที่ต้องระวังก็คือดาวพระเกตเข้าภพมรณะ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญตักบาตรนะบริจาคทรัพย์บริจาคทาน จะแก้ไขเรื่องพวกนี้ให้เป็นสิ่งที่ดีได้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณชาวลัคนาราศีมีนนะครับแล้วก็สุขภาพก็สำคัญเนาะบรรเทาอาการเจ็บคอก็ใช้ยาแคปซูลสารสกัดฟ้าทะลายโจรของขาวละออนะครับพกติดครัวเรือนไว้อุ่นใจกว่านะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยถ้าถูกใจคำทำนายก็สามารถกด Super Thanks ขอบคุณกันได้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามครับเริ่มต้นเดือนแรกปี 2566 ชาวลัคนาราศีมีนขอให้เฮงๆปังๆรวยๆครับสวัสดีครับ